Minecraft แต่ XP ที่ผมมีจะเท่ากับน้ำหนักของผม ซึ่งผมก็จะเริ่มจากหนักแค่ 1 กิโล และทุกครั้งที่ผมอัพเลเวลน้ำหนักของผมก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และถ้าผมมีถึง 1 ล้าน XP ผมจะตัวหนักขนาดไหน ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราไปที่เริ่มเกม minecraft นั่นเองนะครับ และดูสภาพผมตอนนี้ดิฮะ โอ้โห โคตรบางครับผม คือเหมือนเป็นแบบแผ่นกระดาษใบหนึ่งเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห น้ำหนักน่าจะแค่แบบ 0.01 กิโลเลยหรือเปล่า เบาจะจัดนะครับ เอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ย ขอตัดไม้ก่อนละกันครับผม และการที่เราจะตัวหนักขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือต้องเพิ่ม XP นั่นเอง ขอที่ขุดก่อนเลย เอาล่ะขุดหินตรงนี้แหละฮะ อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม มีกล่องด้วยว่ะ ไหนลองเปิดดูซิ อุ้ย ขวด XP คุณผู้ชม ของจำเป็นเลยไม่ใช่เหรอ โอ้โห จัดว่าแจ่มเลยนะครับเจ้าวันนี้ ผมว่าเราต้องมาหาเวลแรกด้วย โดยการที่เราจะจ้วงม็อบพวกนี้นั่นเองครับผม มาดิสับไปครับผม ขอเลเวลแรกหน่อย แทงไปเลยพี่ชาอุ้ยคุณผู้ชม เจ้าวันนี้เนี่ย น้ำหนักเราเพิ่มมา1แล้วฮะ โอ้โห ปลดล็อกความสามารถใหม่นะครับผม ในการทะลุกำแพงได้นั่นเอง อุ้ยเดี๋ยวขอลองหน่อยแต่ว่าตัวเราบางขนาดนี้เนี่ย มันก็น่าจะได้แหละเนาะ ลองเป็นรั้วละกันนะครับ ชืบอุ้ยคุณผู้ชมวาร์ปข้ามกำแพงได้จริงว่ะ บล็อกแบบนี้ดูได้ไหมชืบวาร์ปไปครับ อุ้ยได้จริงเฟี้ยวจัดคุณผู้ชม ถึงจะตัวบางเนี่ย แต่ก็ยังดีนะฮะล่าทีนี้ ถ้าผมเอาขวด XP นี้เนี่ย โยนใส่ม็อบแล้วครับ มันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ลองดูว่าผมจะวันนี้น้องวัว โยนไปเลยครับ อุ้ย กลายเป็นวัว XP ครับผม ไหนขอดูหน้าหน่อย โอ้โห XP จริงๆด้วยนะฮะ คลิกขวาไป โอ้โห ต่อไปกลายเป็นแบบว่าเหลือแค่กระดูกเลยฮะ น้องวัวน่าสงสารเกิน เอาเป็นว่ากินเพิ่มแล้วกันครับ อุ้ย น้ำหนักเพิ่มครับผม ตอนนี้เราน้ำหนัก 50 แล้ว โอ้โห ได้ความสามารถในการปากระดาษนะฮะ คลิกขวาเพื่อใช้งานนั่นเอง ปากระดาษเหรอ ไหนดูดิ ชึบ โอ้โห ตายเลยเหรอ แรงเกินคุณผู้ชม เราสามารถบอกว่าใช้กระดาษเนี่ยเป็นอาวุธได้นะครับ อุ้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยกระดาษมันก็คมนะ ใครที่เคยโดนกระดาษบาดนิ้วเนี่ย ลองคอมเมนต์มาหน่อยฮะ ผมคนนึงก็ผมที่เคยโดนมานะ สมัยเรียนอะในบางจังหวะมันอาจจะแบบบาดเราได้นะ เอาเป็นว่าอาหารต้องมีไว้ฮะขุดก่อนดีกว่า ขอหมดนี่เลยนะครับ อุ้ยเดี๋ยว อะไรอะบรรณารักษ์อย่างนั้นเหรอทำไมลุงคนนี้มีชื่อ คลิกขวาดูซิ เอ้า มีกระดาษหลุดออกมานี่ ใส่กลับเข้าไปดีกว่า อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม ตอนนี้เหมือนแบบผมโดนวาร์ปเข้ามาในสมุดอะไรอย่างงี้เหรอ โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่ใช่กระดาษนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ต้องหนีก่อนครับ คือบรรณารักษ์เนี่ยกำลังไล่ฆ่าเราอย่างนั้นเหรอ อุ้ย โดนจริงคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน อุ้ย มีทางขึ้นครับผม ขึ้นมาก่อนแฮะ อ๋อ เหมือนว่าบรรณารักษ์เนี่ยจะกลัวความสูงนะฮะ เขาเลยตามเรามาไม่ได้แล้ว โอเคครับผม แล้วผมหลุดเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ย อ๋อเป็นห้องสมุดคุณผู้ชมการที่เราตัวแบนเกินไปเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นกระดาษได้เหมือนกันนะไม่นะเอาเป็นว่าขึ้นไปดูด้านบนดีกว่าว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับชืบค่อยๆกระโดดไปอุ้ยมีซอมบี้ด้วยเหรอขอไม่ยุ่งแล้วกันนะครับไปค่อยๆกระโดดนะครับผมเฮ้ย จะถึงแล้วฮะอีกนิดเดียวกระโดดไปขั้นสุดท้ายครับผมเรียบร้อยไหนดูซิในกล่องมีอะไรฮะดินสออย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อน <laughs> ดินสอใช้ทำอะไรก่อนคลิกขวาดูซิอุ้ยมีเป็นแบบว่าประตู portal เหรอฮะขอลองเข้าได้ปะ warp มานะครับผมพร้อมกับน้ำหนักเพิ่มเป็น75กิโลนั่นเองเรากลับมาเป็นปกติแล้วครับผมไม่ใช่ร่างกระดาษแล้วแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยเป็นแบบว่าตาชั่งอย่างนั้นเหรอขอลองดูหน่อยครับชึบ ตาชั่งแห่งความยุติธรรมกำลังเสียสมดุลเราจะต้องซ่อมด่วนเลยซึ่งเราจะต้องหาบล็อกที่มีน้ำหนักเนี่ยเพื่อมาถ่วงนะครับผมมันจะได้ balance เดี๋ยวก่อนบล็อกที่มีน้ำหนักอย่างนั้นเหรอนั่นหรือเปล่าขออนุญาตไปดูใกล้ๆนะครับโอ้เป็นเหมือนแบบที่ถ่วงน้ำหนักจริงๆด้วยนะขุดไปดีกว่าชึบไม่รู้ว่าต้องใช้หมดเลยหรือเปล่านะครับ villager หนึ่งคนเนี่ยมันจะหนักขนาดไหนกันเชียววะ มาครับผมไหนลองวางดู1อันนะครับ2อัน ได้หรือเปล่า อุ้ยได้แล้วคุณผู้ชม มันหนักขนาดนี้เลยเหรอลุง villager เนี่ย ปลดล็อกพลังมือ XP ซึ่งถ้าเราคลิกขวาที่บล็อกเนี่ยมันจะกลายเป็น XP ให้เราฮะจริงเหรอไหนขอลองหน่อยอุ้ยจริงว่ะคุณผู้ชมเจ้าวันนี้เรามี XP อยู่90ใช่ไหมผมขอสัก10ละกันนะครับเราจะได้ไป100 โลนั่นเองวัยรุ่น100 โลครับผม จริงๆก็ไม่ได้อ้วนนะแค่กินแซบอะ โอเคมาอีกนิดเดียวครับเจ้าวันนี้100 โลต้องมาแล้วเรียบร้อยครับผมไปถึง100 โลเลยนะไหนดูความเปลี่ยนแปลงโอ้ยคุณผู้ชมเห็นปะมันแบบว่าลงพุงแล้วอะโอ้โห โอ้ยลงพุงเหรอ เริ่มจะเหมือนชีวิตจริงหน่อยๆแล้วฮะและเหมือนเราจะได้เทมอะไรมาด้วยนะเอาไว้เรียกโค้ดมาเราต้องการโค้ดอย่างนั้นเหรอไหนลองดูดิโอ้โค้ดมาจริงคุณผู้ชมฉันมีศึกใหญ่ที่ต้องการนักมวยอะนะและฉันคิดว่านายเนี่ยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดเลยและรางวัลสำหรับรุ่นเฮฟวีเวทนั้นนั่นก็คือ100 XP นั่นเองมีนกน้อยมาบอกกับฉันนะว่านายเนี่ยกำลังรวบรวม XP อยู่ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็คลิกขวาที่ฉันได้เลยและเราจะเริ่ม train กันโอ้โหเอาว่ะคุณผู้ชมเราเหมาะสำหรับแบบว่าไปเป็นนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทอย่างนั้นเหรอมาลองสักตั้งโค้ดจัดไปครับวุ้ย warp มาที่ยิมครับผมเยี่ยมเลยสำหรับส่วนแรกเนี่ยน่าจะต้องจัดการกระสอบทราย3อันนี้ก่อน น่าจะเป็นอันนี้แหละฮะมาดิจัดการกระสอบทรายอย่างนั้นเหรอต่อยไปดิครับเฮ้ยเชอ ต่อยไปโอเคจัดการได้หนึ่งครับต่อเลยครับผมรัวๆรัวๆแบบนี้อันที่สองจัดการไปและอันที่สามฮะ ต่อยไปเลยเอ้ยเรียบร้อยคุณผู้ชมเยี่ยมมากฮะ และในส่วนที่2เนี่ยนายจะต้องไปทำ protein shake และก่อนที่ฉันจะลืมเอานี่ไปด้วยนี่จะช่วยให้นายเนี่ยออกเข้ายิมได้นั่นเองและเราต้องการ1แอปเปิลนะครับ1เห็ดครับผม1ผงโปรตีนแล้วก็1ไข่นั่นเอง โอเคครับผมอ๋อที่เราได้มาเนี่ยบัตรสมาชิกยิมนั่นเองอุ้ยแต่ว่าแอปเปิลเนี่ยเรามี1แล้วใช่ปะอย่างต่อไปนะครับเราต้องการเห็ดครับผมเอาเป็นว่าออกไปก่อนเดี๋ยวชืบเอาล่ะเดี๋ยวนะฮะแล้วผงโปรตีนมันทำยังไงวะเนี่ยนี่ไงต้องการขากบนะแล้วก็ bone meal ครับผมได้ เราจะหากบได้ยังไง อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม นั่นมันกบใช่ไหมน่ะมาได้ยังไงอะเอาเป็นว่าโผล่มาทั้งทีเนี่ย เราก็ต้องล่ามันให้ได้ครับเพราะเราต้องการก็ผมนี่ไงขากบนะครับผมทีนี้เนี่ยผมได้ยินเสียง skeleton ฮะนี่ไงอุ้ยเดี๋ยวมาซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้ใช้กระดาษสับมันด้วยโดนพลังกระดาษไปครับอุ้ยเดี๋ยวตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วเหรอบอกว่าน้ำหนักเราเพิ่มขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นก็สับไปเลยละกันฮะมาดิได้กระดูกแล้วครับผมไหนลองคราฟหน่อย bone meal นะครับขากบนี่ไงผงโปรตีนได้มาแล้วทีนี้ก็ไข่อย่างนั้นเหรอผมต้องหาไก่ก่อนแล้ว นี่ไงน้องไก่ขอไข่หน่อยได้ไหมอ่ะเร็ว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 สักตัวหนึ่งอ่ะ นี่ไงเจอแล้วคุณผู้ชมไข่ไก่ของเราที่เราต้องการนะครับทีนี้เนี่ยขาดแค่เห็ดแล้ว ถ้าเป็นไบโอมนี้น่าจะได้นะนี่ไงขอเห็ดหน่อยครับขุดไปครับผมขอแค่หนึ่งก็พอได้หรือเปล่านี่ไงได้มาแล้วทีนี้เนี่ยกลับไปที่ยิมกันเด้อมาแล้วครับโค้ชเขาบอกให้เราเนี่ยเอาวัตถุดิบมาใส่ในนี้นะฮะแอปเปิลใช่ไหมผงโปรตีนไข่แล้วก็เห็ดนั่นเองอุ้ย protein shake ว่ะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยหิวเลยเดี๋ยววิ่งก่อน โอเคเริ่มได้เหงื่อฮะมากินได้แล้วเจ้าวันนี้จัดไปดีครับทีนี้เรามาต่อด้วย cardio กันเลยเอาชนะ parkour ให้ได้ parkour เหรอหรือจะเป็นห้องนี้หรือเปล่านะโอ้คุณผู้ชม parkour นี้มันแบบว่าดูน่ากลัวเหมือนกันนะ ขึ้นไปจนถึงตรงนี้นะครับผมมาเริ่มกันเลยถ้าตกลาวาก็คือน่าจะตุยแล้วผมเพราะฉะนั้นตั้งใจนะฮะตั้งใจโอเคค่อยๆขึ้นกระจกอย่างนั้นเหรอไม่ค่อยชอบเลยครับค่อยๆแล้วกันเนาะกระจกฮึบขึ้นมาโอเคยังได้อยู่ครับผมตรงนี้มีโซ่ด้วยแต่ยังไม่เป็นไรมา ขึ้นตรงนี้นะครับไหวอยู่ครับผมใกล้แล้วเนี่ยอีกนิดนึงเป็นการ cardio ที่แบบว่าใจเต้นมากเลยฮะปกติผมมากสุดเนี่ยก็วิ่งแค่ลู่วิ่งอะนะไม่ต้องมาเสี่ยงตายขนาดนี้เลยอุ้ยโค้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมรวดเดียวเลยวะชืบมาแบบนี้นะครับแล้วก็เรียบร้อยครับผมไปหาโค้ชกันดีกว่าผมพร้อมยังเนี่ยคลิกขวาไปครับอุ้ยโดนว้ามาอย่างนั้นเหรอจัดการคู่ต่อสู้บนสังเวียนให้ได้นะโชคดีโอ้โหเอาว่ะผมโดนว้ามาแล้วฮะอันนี้น่าจะเป็นแบบห้องเตรียมตัวหรือเปล่ามีล็อกเกอร์อะไรด้วยโหคุณผู้ชมแล้วเพิ่งเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมอ้วนขนาดนี้แล้วนะ <laughs> นี่คือคนที่น้ำหนัก100 โลเหรอโอ้โห อุ้ยแต่ว่ามันเป็นแบบรุ่นเฮฟวีเวทด้วยดิ และนี่ก็น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของผมนะฮะโอ้โหลุงวิลเลเจอร์บอกว่ากล้ามโคตรใหญ่ผมจะเข้าไปยังไงก่อนสิหาบล็อกมาต่อกันผมจะเข้าไปทางนี้แล้วกันฮะมาดิมาดิรุ่นเฮฟวีเวทเจอกันครับผมแล้วก็ตัวใหญ่พอตัวอยู่นะเอาล่ะเจ้าวันนี้ผมพร้อมแล้วครับ ฉันเป็นแชมเปี้ยนนะนายจะสู้ฉันไหวอย่างนั้นเหรอเอาเป็นว่าเริ่มแล้วก็ลองลุยเลยแล้วกันมาดิต่อยไปครับอุ้ยคุณผู้ชมมุมมองนี้เนี่ยเหมือนแบบว่าผมกำลังต่อยเป้ามันเลยอ่ะอุ้ยมันก็จะจุกดีแบบนี้เนี่ยอุ้ยแต่ว่าได้จังหวะเลยฮะใส่ต่อครับผมอัดมันเข้าไปที่ตรงนี้แหละ มันต้องจุกตายผมจะล้มแชมป์ให้ได้ครับด้วย skill การต่อยเป้านั่นเอง อุ้ยเรียบร้อยคุณผู้ชมน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วฮะตอนนี้เนี่ยเรามาถึง200โลเลยครับผมและเหมือนจะมีเป็นแบบเข็มขัดหรือเปล่าโอ้นี่ไงสำหรับแชมเปี้ยนนะครับทำอะไรได้ครับเนี่ยอุ้ยโอ้ปาแล้วระเบิดอย่างนั้นเหรอโอ้โหเข็มขัดที่ไหนวะเนี่ยมันระเบิดได้นะครับแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์นะแบบนี้ และทีนี้ออกมาข้างนอกดีกว่าอุ้ยทำอะไรกันน่ะขออนุญาตไปดูนะครับชืบอู้เหมือนกำลังจะแข่งกินกันอย่างนั้นเหรอมีเป็นแบบว่าฮอทดอกอันใหญ่เลยฮะอุ้ยแต่ผมยังไม่มีของตัวเองเลยอ่ะเดี๋ยวนะขอดูหน่อยสิมันคราฟยังไงกันฮะนี่ไงฮอทดอกต้องมีขนมปัง2นะครับผมมีแล้วมีแล้วแล้วก็เป็นไส้กรอกตรงกลางนั่นเองว่าแต่มันคราฟยังไงโอ้โหสูตรคราฟมันเยอะจังเอาเป็นว่าเจ้าวันนี้เนี่ยมันต้องหาเหล็กฟรีดีครับระเบิดไปดีกว่าแต่ตอนนี้มันจะโดนตัวเองนะปาไปไงครับ iron golem โดนไม่ดิระเบิด เหลาแล้วครับผมอีกสักทีนึงตายไหมตายหรือเปล่าขอเหล็กหน่อยระเบิดไปครับได้มาแล้วจะได้ทำเป็นแบบว่า pickaxe นั่นเองเพราะเราเนี่ยต้องลงไปหาแร่ด้วยนะ ขอเหมืองยังใหญ่คุณผู้ชมเอาเป็นว่าที่เราต้องการเนี่ยจะมีเป็นredstone ด้วยนะครับมีทองครับผม นี่ไงนี่ไงขอเลยละกันนะครับ redstone อยู่ตรงนี้ของ redstone เนี่ยต้องการเป็นบล็อกเลยครับผมเพราะฉะนั้นขุดเยอะๆหน่อยอุ๊ยอะไรด้านหลังอ่ะเดี๋ยวๆอะไรมาเยอะแยะเลยครับเนี่ยระเบิดไปดีกว่าโดนนะผมนี่เข็มขัดแชมเปี้ยน <laughs> ฆ่าได้หมดฮะ และมีเนื้อหมูที่เราก็ต้องการเหมือนกัน มาดิ ถึงเวลาเผาแล้วครับใช่ไปดิครับ เผาแร่ทองกับเนื้อหมูเข้าไป และทีนี้เนี่ยเราก็จะได้มาแล้วฮะของที่เราต้องการครับไส้กรอกนั่นเองจัดไปดิครับแล้วก็ประกบด้วยขนมปังครับผมเรียบร้อยได้มาแล้วผมขอแข่งกินบ้างดิ ทีนี้เนี่ยเราจะได้เป็นนักกินจุแล้วใช่ไหมวางไว้ข้างกันเลยครับปุ๊บเอาล่ะผู้เข้าแข่งขันทั้งหลายพร้อมแล้วใช่ไหมเริ่มใน3 2 1 let's go มาครับผม เจ้าวันนี้นับถอยหลัง1นาทีนะครับเราต้องกินให้ได้เยอะที่สุดอึ๊บ แต่ว่ามันมีหน้าตาด้วยเนี่ยฮอทดอกเนี่ยหน้าตาน่ารักจัดครับผม กินเข้าไปกินเข้าไป น้ำหนัก200แล้วฮะซึ่งถ้ากินเสร็จเนี่ยมันจะน้ำหนักเท่าไหร่วะ อุ้ยเดี๋ยวแย่งคู่แข่งบ้างเด้อนี่แย่งไปครับผมเราจะกินให้ได้เยอะที่สุด เพื่อน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น และก็เหลือแค่3 2 1เรียบร้อยครับผมหมดเวลาหยุดกินเอาล่ะทีนี้เนี่ย อุ้ยคุณผู้ชมเราชนะว่ะที่3ก็จะเป็นของบ๊อบนะฮะที่2ก็จะเป็นของแซมและที่1ของเราคนที่มาช้าที่สุดเลยยูทูบเบอร์ Minecraft ปาคิวเลอร์นั่นเองยินดีด้วยนะตอนนี้ก็น้ำหนัก250แล้วฮะ ได้ฮอทดอก XP มาด้วยฮะต้องกินอย่างนั้นเหรอไหนลองดูดิโอ้โหกลายเป็น300แล้วครับผมปลดล็อกพลัง Sumo Smash นะฮะกด shift และกระโดดเพื่อใช้งานและเหมือนจะมีชายลึกลับอยู่ข้างบนภูเขาใกล้ๆเราเอาเป็นว่าไหนดูสภาพตัวเองดิโอ้โหคุณผู้ชมเรากลายเป็นแบบว่านักมวยอย่างนั้นเหรอ เอาเรื่องนะฮะซึ่งทีนี้ขอลองไอ้นี่หน่อยซูโม่เหรอชืบกระโดดเนี่ยผมแล้วก็โอ้โหมันสามารถระเบิดได้คุณผู้ชมแล้วฮอทดอกอ่ะโอ้โหสามารถปาได้ฮะแล้วก็เป็นระเบิด3ลูกครับผมเกินไปว่ะ อานุภาพนี่คือแบบค่อนข้างแรงเลยเนี่ย และนั่นใช่หรือเปล่าวะ ชายลึกลับนะครับผมอยู่บนภูเขาตัวอย่างเบิ่มเลยอุ้ยเดี๋ยวตกมาไหนเนี่ย เทียบกันแล้วบอกว่าคนละรุ่นเลยฮะสวัสดีครับลุงอุ้ยโดนวาร์ปมาครับผมเดี๋ยวก่อนนะนี่คือบอกว่าเราจะต้องเอาแล้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อลุงเขาเป็นบอกว่าปรมาจารย์ซูโม่ครับผมซึ่งเราจะต้องเอาชนะให้ได้มาดินักมวยปะทะซูโม่ต่อไปต้องออกจากเส้นแดงใช่ปะได้1แต้มฮะ มาดิครับ อุ้ยแล้วเราดันได้ไงวะเนี่ยตัวเบิ้มขนาดนั้นไปดิ2แต้มและขออีกแต้มหนึ่งขออีกแต้มหนึ่งมาดิครับต่อยไปต่อยไปเรียบร้อยชนะครับผมและเราได้รางวัลมาครับเป็นแบบว่าซองที่ใส่ XP ไว้อย่างนั้นเหรอรางวัลสำหรับผู้ชนะแต่เขาบอกให้เราเนี่ยออกไปใช้ข้างนอกนะครับ ออกมาตรงนี้แล้วกันไหนลองดูซิคลิกขวาไปครับโอ้โหรอบๆนี่คือแบบกลายเป็นบล็อก XP หมดเลยเหรอขอลองขุดหน่อยฮะชืบอุ้ยเพิ่มทีละ25เลยนะเยอะจัดโอ้โหตัวอีกแล้วเราขุดให้ไปถึง 1,000 เลยดีกว่า วัยรุ่น1,000 โลครับผมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับผมตอนนี้มาถึง 1,000 โลแล้วแล้วก็ดูเหมือนจะมีนักบินอวกาศเนี่ยถูกเจออยู่ที่หมู่บ้านนะฮะเดี๋ยวก่อนนะมีนักบินอวกาศด้วยอุ้ยแล้วนี่มันอะไรเนี่ยผมกลายเป็นแบบว่าปรมาจารย์ซูโม่ไปแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้โหตัวอย่างเบิ่มเลยครับผมใหญ่เกินและดูเหมือนจะเป็นที่นี่นะครับนี่ไงนักบินอวกาศของเราแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันว่านายดูมีแววนะทำไมนายไม่ลองสร้างจรวดจากบล็อกเหล็กดูล่ะและเราก็มาดูกันว่าเราสามารถขึ้นไปบนอวกาศได้หรือเปล่า เอาว่ะถ้าเขาพูดถึงขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองสร้างดูก็ได้บล็อกเหล็กใช่ไหมฮะสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันชืบวางเป็นแบบว่าฐานก่อนนะครับผมเว้นมาประมาณนี้เดี๋ยวก่อนโอเคได้อยู่นะผมจะทำให้เต็มที่ครับวางเชื่อมมาแบบนี้โอเค ได้ฐานแล้วแล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้เลยอุ้ยคุณผู้ชมบล็อกหมดอะเอาเป็นแค่นี้ได้ไหมอุ้ยแค่นี้มันก็น่าจะแบบขึ้นไปบนอวกาศได้แล้วนะใช่ไหมคิดเหมือนกันหรือเปล่าว่ามันดีอะมันก็ไม่แย่นะสำหรับมือใหม่อะแต่ว่าเรามาซ่อมมันหน่อยดีกว่าอุ้ยคุณผู้ชม ดูซ่อมให้เราดิเฟี้ยวขึ้นเยอะเลยฮะ แบบนี้น่าจะบินได้หรือเปล่า ขอลองดูหน่อยครับ ขึ้นไปเลยอุ้ยกำลังขึ้นแล้วครับผมชืบไปดีครับไปดีครับ เรากำลังจะไปนอกโลกกันครับผม จะถึงยังเนี่ย ขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีกครับโอ้คุณผู้ชมเหมือนว่าแบบจรวดเนี่ยมันรับน้ำหนักของเราไม่ไหวฮะและเราก็ร่วงลงมาแล้วโอ้โหระเบิดครับผมอุ้ยมาขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยเราอะไรวะเนี่ยเป็นแบบว่าลูเวเลเจอร์ XP เหรอฮะอุ้ยเราคลิกขวาเก็บมาได้เหรอโอเคไหนลองเก็บมาหน่อยสิและเราก็ขึ้นมาดีกว่าโอ้โหคุณผู้ชมน่ารักจัดเลยว่ะตัวแบบว่าอ้วนๆอ่ะแล้วก็ว่ายขึ้นมานะฮะ โอเคสามารถกินได้หรือเปล่านะอุ้ยนี่ไง1คนเนี่ยได้100 XP เลยเหรอ แบบนี้ก็เราจะไปถึงขั้น 2,000 กันฮะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว 1,900 แล้วก็ 2,000 เรียบร้อยครับอุ้ยอะไรอ่ะคุณผู้ชม เรากำลังบอกว่าตัวใหญ่เกินไปเหรอโอ้โหตัวอย่างเบิ่มเลยเหมือนว่าพื้นดินเนี่ยจะรับน้ำหนักของเราไม่ไหวนะฮะ โอ้โหทำไงอ่ะแล้วผมจะลงไปถึง bedrock เลยหรือเปล่า แย่แล้วครับเจ้าวันนี้ช่วยด้วย <laughs> หนักเกินไม่คิดเลยฮะว่าเราเนี่ยจะมาถึง 2,000 กิโลได้นะ แย่แล้วคุณผู้ชม เพราะว่าแบบมันกำลังจะถึง bedrock แล้วอ่ะโอ้ยไปไหนอ่ะ อ๋อเหมือนจะเป็นแบบว่ามิติใหม่หรือเปล่าที่นี่เนี่ยมีแต่ XP เลยฮะแล้วนี่คือใครเทวดาเหรอ สวัสดีครับเขาบอกให้เราเนี่ยรวบรวมบล็อก XP นี้มา50บล็อกนะครับและก็โยนให้เขาบล็อก XP เหรอหมายถึงอันนี้ใช่ไหมขอลองขุดหน่อยอ๋อนี่ไงเราสามารถเก็บมาได้นะฮะ งั้นก็ขุดไปเลยครับ จัดไปจัดไป แล้วเขาจะให้อะไรตอบแทนมาวะเนี่ยหรือว่าจะเป็นแบบเลเวลที่เยอะมากๆเลยหรือเปล่าตอนนี้เรามี 2,000 แล้วนะครับไม่อยากนึกสภาพเลยถ้าตัวใหญ่กว่านี้เนี่ยมันจะขนาดไหน เอาล่ะ รวบรวมครบแล้วฮะ50 อันโยนไปเลยยังไงต่อครับเนี่ยอุ้ยบินขึ้นไปแล้วครับผม โหได้มา 5,000 คุณผู้ชมเยอะจัดๆเลยเนี่ยผมไม่กล้าดูตัวเองเลยว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ กดไปครับผมโอ้โห นี่มันตัวไรนี่คุณผู้ชมตัวใหญ่มากเลยฮะ อะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่คิดเลยว่าผมจะตัวอ้วนได้ขนาดนี้ และเหมือนว่าเขาจะบอกให้เรามาที่นี่นะครับผมคุณผู้ชม ดูเวลาผมเดินดิมันแบบว่าจะใช้คำว่าตุ้ยนุ้ยได้ไหมอ่ะมันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะแต่ก็น่ารักดีครับผมเอาล่ะเหมือนตรงนี้จะเป็นแบบเครื่องชั่งหรือเปล่านะอ๋อนี่ไงเครื่องชั่งน้ำหนักโอเคขอลองชั่งดูหน่อยครับว่าผมน้ำหนักเท่าไหร่ครับผมอุ้ยคุณผู้ชมมันพังเลยอะและเหมือนผมจะโดนว้ามาที่นี่นะฮะ ขอต่อเข้าไปก่อนครับชืบ และด้านบนเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบว่า XP Dragon เหรอและที่นี่ก็จะเป็น XP หมดเลยฮะ เอาล่ะตุ้ยนุ้ยมาแล้ววิมังกร ไหนขอลองนี่หน่อยฮอทดอกแล้วกันฮอทดอกระเบิดไปครับไม่โดนอ่ะเดี๋ยวลองระเบิดไอ้นี่ก่อนแล้วกันชืบระเบิดได้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงได้โอเค อุ้ยโดนแล้วครับผมมันน่าจะเจ็บอยู่นะเนี่ยเราต้องทำลายไอ้นี่ให้หมดก่อนฮะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวคุณผู้ชมจะหมดแล้วน่าจะเหลืออันนี้กับอันนี้ฮะ อุ้ยกำลังวนแบบนี้เองไม่รอดแน่ปาไปก่อนปาไปก่อนแล้วก็อัดมาเลยครับ อุ้ยเดี๋ยวจังหวะนี้ยังไม่ได้ ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ผมจะซ้ำมันเลยครับ พลังแห่งฮอทดอกครับผมตายไปดิโอ้โหโคตรแรงแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับดูดิ มาจังหวะนี้แหละโดนแน่ระเบิดไปครับพลังฮอทดอกครับผม ชึบ โอ้โหเหมือนมันจะกระเด็นด้วยนะคุณผู้ชม แบบนี้ไงก็ไม่รอดว่ะแล้วก็เรียบร้อยคุณผู้ชม ตายไปแล้วฮะโอ้โหดูเลเวลของเราดิอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะ10,000ครับผม แล้วมันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอะโอ้โห มันจะตัวใหญ่กว่านี้อีกไหมเนี่ย โอ้โหไม่รู้แล้วครับเจ้าวันนี้ แต่เยอะจริงเอาเป็นว่ากลับไปดีกว่า ชืบโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับโอ้โห เลเวลยังเพิ่มไม่หยุดเลยพอแล้วพอแล้วตัวใหญ่เกินไปแล้วครับผมเอาเป็นว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยชอบร่างไหนที่สุดนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ